ใบจองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา ตี่จื้อลูกศิษย์โกไปคิมนายชยกร นพไพสิฐได้รับคำบัญชาจาก กงไต่เสี่ยวจู้ให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของแต่ละท่านเพื่อจัดตั้งให้คนมากราบไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลยครั้งนี้นาย อภิศักดิ์อัครพัฒนานุกูล เดิมชื่อนายชอเพ้งแซ่เอี้ยะก็เป็นคนเดียวกันเกิดวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าศูนย์หก ปีเถาะ ที่อยู่ เก้าสิบทับหนึ่งเจ็ดเก้า หมู่แปด หมู่บ้านนันทนาธนบุรีลมซอย สามทับเจ็ด ถนนประชาอุทิศ หนึ่งสองเก้า ตำบลบางครุ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ บุตรของ นาย เก่งลิ้มแซ่เอี้ยะ นางเตียวง้อแซ่ตั้ง ขอเป็นเจ้าภาพถวายองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิด ข้าพเจ้าลำดับที่ สี่สิบ ขุนพล ฮวยซีไต่เจงกุลเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปี กุยเบ้า สองห้าศูนย์หก ขอให้อากงขุนพล ฮวยซีไต่เจงกุลเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปี กุยเบ้า สองห้าศูนย์หก จำข้าพเจ้าให้ดีให้แม่นยำอย่าให้ทุกโศกอย่าให้มีโรคภัยให้มีโชคและมีชัยมีสิ่งงอกงามบริบูรณ์ผลผลตลอดกาลเทินสาธุสาธุสาธุ ใบจองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาตีชื่อลูกศิษย์ซากิมหลวงไปคืนนายชยกร นพได้รับคำบัญชาจากอากงไต่เสียวเจ้าให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของแต่ละท่านเพื่อจัดตั้งให้คนมากราบไหว้บูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลยแห่งนี้ ทั้งนี้นาง ณัฐนีร่มไทรทองเดิมชื่อนางณัฐนีสายเชื้อก็เป็นคนเดียวกันเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เจ็ด ปีมะโรงที่อยู่หจก ที เอ็น มอเตอร์ สิบสี่ทับเจ็ดถึงสิบ ถนน ทีนานนท์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ บุตรของ นาย ประวัติ สายเชื้อกับนาง ตุสายเชื้อขอเป็นเจ้าภาพถวายองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดข้าพเจ้าลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ขุนพล หลี่เซ้งไปเจียงกุลเทพเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปี กะซิง สองห้าศูนย์เจ็ด ขอให้อากงขุนพล หลี่เซ้งไปเจียงกุลเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปี กะซิง สองห้าศูนย์เจ็ด จำข้าพเจ้าให้ดีให้แม่นยำอย่าให้ทุกโศกอย่าให้มีโรคภัยให้มีโชคและมีชัยมีสิ่งงอกงาม บริบูรณ์พูนผลตลอดกาลเทอญสาธุสาธุสาธุ ใบจองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาที่ชื่อลูกศิษย์ซากิมโกไปกิมนายจรและพิมได้รับคำบัญชาจากอากงไต่เสี่ยวโจ้ให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของแต่ละท่านเพื่อจัดตั้งให้คนมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลยทั้งนี้นายสมศักดิ์สิริจรัสตระกูลเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ปีมะเมียเวลาดีที่อยู่ เก้าสิบสาม ถนนเทศบาลสายสอง แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ บุตรของนายอูเกงแซ่ตั้งกับนาง เกงไนแซ่จัง ขอเป็นเจ้าภาพถวาย องค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดข้าพเจ้าลำดับที่ สี่สิบสาม ขุนพลบุงเต็กไปเจียงกุงเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปี เปียโง่ สองห้าศูนย์เก้า ขอให้ขุนพล บุงเต็กไปเจียงกุง เทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีเปียโง่ สองห้าศูนย์เก้า จำข้าพเจ้าให้ดีให้แม่นยำอย่าให้ทุกโศกอย่าให้มีโรคภัยให้มีโชคและมีชัยสิ่งงอกงามบริบูรณ์พูนผลตลอดกาลเทอญสาธุสาธุสาธุ ไปจองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาตี่ชื่อลูกศิษย์ซากิมโกไปกิมนายกรนพเพชรได้รับบัญชาบัญชาจากกงไต่เสี่ยวโจ้ให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของแต่ละท่านเพื่อจัดตั้งให้คนมากราบไหว้ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลย ครั้งนี้นางวาสนาจิริกรัตกูล เกิด วันอังคารที่สองพฤษภาคมสองห้าหนึ่งศูนย์ปีมะแมเวลาดี ที่อยู่ เก้าสิบสาม ถนน เทศบาล สายสอง แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ บุตรของ นายกวงกบแซ่อิงกับนางทองลังแซ่ลิ้ม ขอเป็นเจ้าภาพถวายองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดข้าพเจ้าลำดับที่เก้า ขุนพลเหล่าอ้วง ไต่เจียงกุลเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปี อิมซิงสอง สองห้าหนึ่งศูนย์ ขอให้อากงขุนพล เหล่าอ้วงไต่เจียงกุลเทพคุ้มครอง ดวงชะตาประจำปีอิ่มซิง สองห้าหนึ่งศูนย์ จำข้าพเจ้าให้ดีให้แม่นยำอย่าให้ทุกโศกอย่าให้มี โรคภัยให้มีโชคและมีชัย มีสิ่งงอกงอกงามคือพูนผล พูนผลตลอดกาลเทิน สาธุ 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 ไปไปจองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาตี่จื้อลูกศิษย์ซากิมโกบิมนายชกรได้รับคำบัญชาจากอากงไต่เสียวให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของแต่ละท่านเพื่อจัดตั้งให้คนมากราบไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลย ครั้งนี้นายชกนายชนะจึงโสพลวิทยวัฒน์เกิดวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าศูนย์หก ปีเถาะเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ที่อยู่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าห้า หมู่ เจ็ด ชวนชื่น ฟลอราวิว ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ บุตรของนายวงเกียรติจึงโสพลวิทยวัฒน์กับนางพรทิพย์จึงโสพลวิทยวัฒน์ขอเป็นเจ้าภาพถวายองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดลำดับที่ สี่สิบ ขุนพล หวยซีไต่ยังกรุงเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีกุยเบ้า สองห้าศูนย์หก ขอให้อากงขุนพล หวยซีไต่ยังกรุงเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีกุยเบ้า สองห้าศูนย์หก จำข้าพเจ้าให้ดีให้แม่นยำอย่าให้ทุกโศกอย่าให้มี มีโรคภัยให้มีโชคและมีชัยมีสิ่งงอกงามเพิ่ม บริบูรณ์พูนผลตลอดกาลเทอญสาธุสาธุสาธุ ไปจองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาตี่จื้อลูกศิษย์ซากิมโกบิมนายชกรนพเพชรได้รับคำบัญชาจากอากงไต่เสี่ยวจงให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของท่านเพื่อจัดตั้งให้คนมากราบไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลยครั้งนี้นางบัวแก้วจึงโสพลวิทยรัตน์เดิมชื่อนางบัวแก้ว วินิวินิตมงคลศิลป์ก็เป็นคนเดียวกันเกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าศูนย์ห้า ปีขานเวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ที่อยู่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าห้า หมู่ เจ็ด ชวนชื่นฟอร่าวิว ตำบลบางคูวัด อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองสองศูนย์ บุตรของ นายโง่ ซินเซียงกับนาง โลฮุยเตียงขอเป็นเจ้าภาพถวายองค์เทพเจ้าอ้าวไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดข้าพเจ้าลำดับที่สามสิบเก้าขุนพลถ่องักไต่เจียงกุลเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีหยินอิงสองห้าศูนย์ห้าอากงขุนพล ถ่องักไต่เจียงกุลเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีหยินอิงสองห้าศูนย์ห้า ห้าจำข้าพเจ้าให้ดีให้แม่นยำอย่าให้ทุกโศกอย่าให้มี โรคภัยให้มีโชคและมีชัยมีสิ่ง งอกงามเพิ่มเพิ่ม บริบูรณ์พูนผลตลอดกาลเทอญสาธุสาธุสาธุ ไหว้จองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา ตี่ชื่อลูกศิษย์ซากิมโกกฮิมนายจรรบเหตุได้รับคำบัญชาจากอากงไต่เสียวที่ให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของแต่ละท่านเพื่อจัดตั้งให้ทำการ ไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลยครั้งนี้นางสาว อาริสาจึงโสพลวิทยวัฒน์เกิดวันพฤหัสที่สองกรกฎาคมสองห้าสามห้าปีวอกเวลา สิบเอ็ดจุดสามสอง น ที่อยู่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าห้า หมู่เจ็ด ชวนชื่นฟอร่าวิว ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์ บุตรของนายธนะจึงโสพลวิทยกับนางบัวแก้วจึงโสพลวิทยวัฒน์ขอเป็นเจ้าภาพถวายองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดข้าพเจ้าลำดับที่สี่สุดขุนพล ห้วยซีไต่เจียงกุลเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาปีขุยเบ้า ขุยเบ้า สาธุสาธุ สาธุสาธุ ไปจองเจ้าภาพเทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา ตี่ชื่อลูกศิษย์ซากิมโกไปกิมนายกรนพได้รับคำบัญชาจากอากงไต่เสียงโจ้ให้เป็นสะพานบุญในการเรียนเชิญญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อมาเป็นเจ้าภาพในการถวายองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดของแต่ละท่านเพื่อจัดตั้งให้คนมากราบไหว้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลโรงเจพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์แห่งใหม่ที่จังหวัดเลยครั้งนี้ข้าพเจ้า นางสาวจันทนา สุทธิรักษ์เกิดวันอังคารที่สี่กันยาสองห้าหนึ่งหกปีฉลูเวลาดี ที่อยู่บริษัทยูไนเต็ดคอมบิสองห้าศูนย์หมู่สองตำบล บางทะแยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีหนึ่งสองศูนย์ศูนย์บุตรของนายนิรุตสุทธิรัตน์กับนางอารีสุทธิรัตน์ขอเป็นเจ้าภาพถวายองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะประจำปีเกิดข้าพเจ้าลำดับที่ ห้า ศูนย์ ขุนพลจูเต็กไต่เจียงกุลเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาปี กุยทิวสองห้าหนึ่งหกขอให้อากงขุนพล จูเต็กไต่เจียงกุลเทพคุ้มครองเทพเจ้าดวงชะตาปีกุยทิวสองห้าหนึ่งหกจำข้าพเจ้าให้ดีให้แม่นยำอย่าให้ทุกโศกอย่าให้มีโรคภัยให้มีโชคและมีชัยมีสุขงอกงามพูน บริบูรณ์พูนผลตลอดกาลเทอญสาธุสาธุสาธุ อากงไทส่วยเอียกง โฮยิอาซุนเกียโหนกินตีจื้อไทยหลาปอปาโปรเจกต์เตีย ยูยิ ลาเบียคือ ใช้ติดเจ็ดจั่วนาปอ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 